สวัสดีครับมาชี้ตำแหน่งเข็มการจูนน้ำมันนะครับ ตัวนี้เรียกว่าเข็มตั้งคันเร่งนะครับ ตั้งเร่งในรอบเดินเบานะครับ รอบ คันเข้าก็ดันคันเร่งให้เปิดขึ้นนะครับ คลายออกก็คันเร่งจะลดลงนะครับ ในรอบเดินเบานะครับ สองเข็มนี้คือเข็มน้ำมัน L กับเข็มน้ำมัน H นะครับ ขันเข้าตามเข็มนาฬิกาคือการลดน้ำมันทำให้รูน้ำมันเล็กลงนะครับ ขันออกคือทวนเข็มนาฬิกาทำให้รูน้ำมันขยายขึ้นคือการเพิ่มน้ำมันนะครับ อากาศจะเข้าทางปากคาบูช่องเดียวนะครับ เข็ม L คือเข็มจูนน้ำมันสำหรับน้ำมันในรอบต้นหรือว่ารอบเดินเบานะครับ ถ้าจูนหนาเกินไปก็มีผลต่อรอบสูงนะครับทำให้น้ำมันหนาได้ แต่ถ้าจูนบางเกินไปอากาศเข้าเยอะกว่า ก็ทำให้เครื่องเร่งในรอบต่ำๆนะครับ อาจจะตั้งรอบลงไม่ได้นะครับ หรืออาจจะมีผลทำให้สตาร์ทติดยากนะครับ ส่วนเข็ม H เอาไว้ตั้งน้ำมันในรอบใช้งานจริง รอบใช้งานทั่วไปจนถึงรอบกลางรอบสูงนะครับ การจูนคาบูไม่มีกำหนดว่าต้องจูนกี่รอบนะครับ ต้องจูนให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับผมขอบคุณครับ